ในแต่ละปีเยาวชนนับแสนจากทั่วประเทศต้องผ่านช่วงเวลาแห่งการทดสอบความสามารถความรู้และจิตใจในสมรภูมิรบทางการศึกษาเพื่อเข้าชิงที่นั่งอันจำกัดในสถาบันการศึกษาของรัฐแน่นอนว่าเหล่าเยาวชนผู้มีความมุ่งมั่นสูงจะเตรียมตัวเป็นอย่างดีและสร้างความพร้อมในทุกๆด้านทั้งนี้ในการแข่งขันที่นับวันยิ่งสูงขึ้นย่อมสะท้อนให้เห็นว่าการเรียนการสอนในโรงเรียนเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอบรรดาผู้ปกครองทั้งหลายจึงยอมจ่ายเงินในราคาที่สูงเพื่อแลกกับความรู้และกลยุทธ์ใหม่ๆโดยการส่งบุตรหลานเข้าเรียนพิเศษตามสถาบันกวดวิชาที่มีอยู่นับพันแห่งทั่วกรุงเทพมหานคร ค่ะอีกหนึ่งความท้าทายของว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนต่อไปนะคะนั่นคือปัญหาเรื่องของนโยบายการศึกษาค่ะซึ่งในวันนี้เราได้ลงพื้นที่นะคะสำรวจสถาบันสอนพิเศษหลายๆแห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะซึ่งพบว่านอกจากจะมีจำนวนผู้เรียนเพิ่มมากขึ้นแล้วสถาบันสอนพิเศษก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะนั่นย่อมสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาระบบการจัดการเรียนการสอนในส่วนของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครรวมทั้งของรัฐบาลด้วยค่ะ โดยจากการลงพื้นที่สำรวจสถาบันสอนพิเศษสามแห่งประกอบด้วยย่านลาดพร้าว พญาไทและสยามสแควร์พบว่ามีจำนวนสถาบันเพิ่มขึ้นจำนวนมากโดยแต่ละสถาบันจะโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์แผ่นพับหรือโบรชัวร์เพื่อบอกรายละเอียดเบื้องต้นทั้งวันเวลาที่เปิดสอนราคาต่อคอร์สรวมถึงคุณสมบัติของติวเตอร์ซึ่งส่วนใหญ่จะมีประสบการณ์และคุณวุฒิที่สูง ทั้งนี้หากไปดูในส่วนของราคาต่อคอร์สหรือต่อวิชาที่เปิดสอนนั้นจะเห็นว่าราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทต่อชั่วโมงขึ้นไปหรือราคาเฉลี่ยต่อคอร์สมีตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทขึ้นไปนอกจากนี้ผู้ปกครองบางส่วนยังจ้างครูสอนพิเศษไปสอนตามบ้านโดยจะคิดค่าจ้างในอัตราที่สูงกว่าซึ่งจากการสอบถามเหตุผลว่าที่ต้องส่งบุตรหลานเข้าเรียนพิเศษนั้นพบว่าการเรียนการสอนที่โรงเรียนมีปัจจัยหลายด้านที่ส่งผลกระทบต่อผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเกิดความไม่เข้าใจในเนื้อหาอาทิการเรียนการสอนที่ไม่น่าสนใจโดยครูผู้สอนมีวิธีการสอนแบบเดิมๆไม่พัฒนาตามยุคตามสมัยอันเนื่องจากวัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างครูผู้สอนและนักเรียนจึงเป็นช่องว่างและอุปสรรคในด้านความคิดและการสื่อสารจึงเป็นเหตุผลทำให้ผู้เรียนเกิดความไม่เข้าใจในเนื้อหา เช่นเดียวกับบรรยากาศในการเรียนไม่เอื้ออำนวยทั้งสภาพแวดล้อมที่นักเรียนเข้าเรียนจำนวนมากต่อห้องเรียนความหนาแน่นและความอึดอัดในห้องเรียนในโรงเรียนของรัฐมีนักเรียนเฉลี่ยต่อห้องมากถึง สี่สิบ คนต่อห้องจึงเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อการเรียนการสอนซึ่งทั้งหมดนี้จึงเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่สำคัญที่ทางรัฐบาลและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนต่อไปต้องมีการประสานการทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งนี้ที่ผ่านมาแม้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะพัฒนาการศึกษากรุงเทพมหานครให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นตามนโยบายด้านการศึกษาในการเสริมสร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงด้วยนโยบายการศึกษาที่ทำได้จริงมีคุณภาพมาตรฐานแต่ก็ยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจน สุบินเล็กใจซื่อถ่ายภาพวราพรกัญญาเฮงทีมข่าว INN รายงานค่ะ